ที่จะเสนอรัฐบาลให้ทบทวนในโครงการรับจำนำในครั้งนี้นะครับรอบที่1กับรอบที่2เวลานี้รอบที่1ไปแล้วนะครับคือบอกว่านาปีแต่รอบนี้เป็นรอบนาปรังนะครับเริ่มทำตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนนี้จะเก็บเกี่ยวในเดือนกันยานะครับภายในวันที่15หรือ30กันยานี่ครับชาวนาเราหวังว่าตรงนั้นแต่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ชาวนารับไม่ได้ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวนาก็อยากจะขอให้รัฐบาลทบทวนนะครับเมื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ให้โครงการนี้จบก่อนนะครับโครงการรอบนี้จบก่อนนี่คือความหวังของเรานะครับชาวนาทั่วประเทศหวังอย่างนี้กำลังผลิตเวลานี้นะครับผลผลิตต่อไร่ของเราไม่ มาอยู่มาตรฐานนะครับจะมีการผันแปรไปเรื่อยขึ้นอยู่กับภาวะอากาศนะครับภาวะโรคภาวะ แมลงนะครับเวลานี้ต้นทุนของเราเนี่ยมันจะผันแปรตรงนี้แหละครับเพราะว่า ต้นทุนเวลานี้นะครับถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็อยู่ในระดับ 6,000 5,000 กว่าถึง 6,500 นะครับยังไม่บวก ค่าอะไรครับดอกเบี้ยยังไม่ได้บวกค่าแรงนะครับและยังไม่ได้บวกค่าเช่าด้วยนะครับนี่คนนาของเราเองนะครับประมาณ 6,500 บาทนะครับแล้วก็ผลผลิตออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงไร่ละตันนะครับจะได้ข้าว1ตันเนี่ยต้นทุนมันต้องเพิ่มไปขึ้นไป 9,000 กว่าถึงหมื่นนี่แหละครับคือปัญหาของชาวนาถ้ายิง 12,000 ไม่ได้เลยนะครับ
ก็คือเรายังยืน15,000เนี่ยยังไงก็ 15,000
ยืน 15,000 แค่ครอบนี้นะครับจบวันที่15กันยาหรือ30กันยาที่เท่านั้นนะครับ
กันยาก็คือกลับไปเป็น 12,000
ถ้าเป็น 12,000 หรือหมื่นอะไรเท่าไหร่นั้นก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าชาวนานะครับเป็นผู้ผลิต
หลังจากตุลานี้จะรับ
ฮะ
12,000 ได้ไหมคะ
ครับตรงนี้ให้เตรียมตัวก่อน
นี่จะยื่นในนามของทั้งสามสมาคม
ครับก็จะยื่นในนามของ3สมาคมนี่แหละครับ
คุณวิเชียรคะการเดินทางมาใช้สิทธิของชาวนาเนี่ยจะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นหลักเลยหรือเปล่า
ก็ถ้ามาปกติก็มาเงียบนะครับทำหนังสือใส่ซองเปิดผนึกถึงนายกนะครับมาเงียบมาเงียบครับมาไม่เปิดเผย
ทำเนียบ มาที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมคะ
ครับมาพบกับนายกเลยนะครับจะมาอย่างเงียบ
ทำเนียบ
หมายความว่าเอกสารปิดสนึกมานะครับไม่ใครรู้มายื่นกับนายกแต่ถ้านายกไม่รับตรงนี้เป็นหน้าที่ของชาวนาทั่วประเทศนะครับจะมีอุดมการณ์อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละภูมิปัญญานะครับ
หนังสือจะถึงมือนายกได้เมื่อไหร่คะ
ก็คิดว่าคงเร็วๆนี้นะครับจะเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าชาวนาเราเริ่มจะเกี่ยวข้าวแล้วก็คงในภาย7วันนี้แหละครับในภาย7วันนี้แต่ถ้านายกรู้แล้วหรือคณะกรรมการนโยบายข้าวรู้แล้วตรงนี้นะครับผมว่าถ้าท่านกลับใจมาเป็น 15,000 จบนะครับชาวนาจะไม่ออกมาสร้างกระแสความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยรวมนะครับ ยังไม่มีรัฐบาลลงจริงๆแล้วนะครับโครงการนี้ถ้ารัฐบาลคิดถูกทำถูกก็ต้องปรึกษาพวกเรานะครับว่าเวลานี้รัฐบาลทนไม่ไหวแล้วครับเงินไม่มียังไงก็ว่ามานะครับตามที่ฝ่ายตรวจสอบเขาชี้แจงนะครับถ้าจับพวกเรามาคุยกันตรงนี้ก็จะเป็นผลดีนะครับเพราะว่าจับเข่าคุยกันได้แต่เวลานี้รัฐบาลไม่ได้จับเข่าคุยครับแต่ผมก็ยังรักษารัฐบาลอยู่ในนามของชาวนาครับ